ตีเส้นจราจร นี่คือสุดยอดช่างตีเส้นจราจร เบอร์หนึ่งของประเทศไทย ถ้าท่านเลือกเราท่านต้องยอมรับการทำงานของพวกเรา เราขอท้าทั้งประเทศว่าเราคือสุดยอดช่างตีเส้นจราจร เบอร์หนึ่ง ตีเส้นจราจร เราขอท้าทั้งประเทศ ตีเส้นจราจร เราขอท้าทั้งประเทศ นี่คือเส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ ให้ขับรถในทางด้านซ้าย เลี้ยวขวา แซงขึ้นหน้ารถอื่นได้เมื่อปลอดภัย